ต่อกันยาวๆ ต่อกันยาวๆจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะกับเซลนิสคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ ส่วนที่อยู่ในตรงนี้นั่นเองก็คือทีมของผมนั่นเองนะครับ แต่มีแค่คนเดียวที่ไม่ใช่นั่นเองนะฮะ ก็คือ ดับเบิลยู เลลลี่นั่นเองนะครับ ไม่ใช่เพื่อนผมนะฮะ นอกนั้นเป็นเพื่อนผมหมดเลยนะครับ ดึกๆอย่างนี้มันเหมาะเจาะจริงๆนะฮะสำหรับการลงแรงนั่นเองนะฮะ มาดูกันซิว่าบัตตัวนี้จะเก็บ แบ็กแมน จินน่า แพนด้า ยอน แล้วก็ลิโป้ได้หรือเปล่านะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เน้นสายมัน เน้นสายมันจ้า
Just one knife? I can't work like this.
โยนดาบข้ามกำแพง งงละสิ เออชีวิตคนเราเนี่ยนะ ต้องมาตัดไม้ อะไรพวกนี้ มันจึงเหนื่อยจริงๆเลย ตัดหญ้าด้วยอ้อ ดาบไม่คมเลย
Time to die.
นี่ต้องมาเหลาซะละ กับพวกบอลเนี่ยอือฮึดย่อ นี่ อืม อือ นี่ อัดคลิปแบบรัวๆมากเลยนะครับ บอกเลยนะฮะ อัด อาร์ โอ วี นี้ มีคลิปลงแบบ เป็นเป็นเดือนก็ได้อ่ะ
You never see it coming.
อืม ย่า ย่า
Prey acquired.
อือ อือเออเจ้าอึบ ย่า นี่ อืม อืม ย่า นี่ นี่ ว่าจะลง อาร์ วี รัวๆก่อนนะฮะ ติดมากเกมบ้านนี้ ไม่ติดได้ไงดูสิครับเธอ
My blade quivers.
ไอ้ป้าเอ้ยทำไมไม่มีใครแบบเข้าไปช่วยสู้ฟะ
My blade.
โอเค เอาเฮ้ย โดนแย่งเหรอ เฮ้ย ไม่ควรอ่ะ เป็นบัฟที่ดีมาก เราสนใจที่จะไอ้นี่มากเกินไป
Just one knife? I can't work like this.
ไม่มีอันติว่ะ
This
โอ้โห โดนปับปับปับเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อ้าว
Escape the shadows.
กำ เมื่อกี้กดอันติไม่ทันนะฮะ ก็เลยใช้ไม่ทันก่อน โอ้ย เสียดายจัง ไม่น่ามาตายอย่างนี้เลย
It's over. Time to die.
ไม่น่ามาตายอย่างนี้เลย ขอเวลสักห้าหน่อยดิ
For you.
อย่าไม่ทัน
I am a shadow.
เสียมากเลยอะตรงนี้ อืม ไม่น่าตายเลย
I am a blade. It's over. Time to die.
โอ้โห สุดยอด โดนทำลายแล้วฮะ นี่ก็เวลเท่าๆกันละ เฮ้ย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  เราดาบไม่ทันแน่ สโลว์ให้หน่อย สโลว์ให้หน่อย
This will only hurt for a second.
หิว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  โอ้โห เสียดายจังเมื่อกี้ ตาคือแบบใจจดใจจ่อมากกับการฆ่าเมื่อกี้ เสียดายเสียดาย ได้แค่สี่ตัวเองอ่ะ โอ้ไม่ตายละ แต่ไม่ตายละจริงๆ
Time to die.
ไม่ได้ไม่ได้ตายแบบเสียประโยชน์มากเมื่อกี้ ว่าได้สี่ตัวก็พอแล้วมั้งบางทีโลภมากเกิน ไม่คุ้มไม่คุ้ม มันคิดไม่ทันไง ว่าจะเอาให้ได้
My blade cuts deep.
คุ้มไหมฟะ ไอ้เวนนี่
Ready for you.
เฮ้ย ทำไมวะ ไม่ทันว่ะ
Just one night? I can't work like this.
อย่ามันหายตัว ทำไมจะไปสู้ได้วะ
I am a blade. I'm ready for you. You'll
ไอ้อย่าไม่ตาย
shadows.
<laughs> เออ ไม่เคยฆ่าพลาดเลย โอ้โห เสียดายจังเมื่อกี้ ตายเยอะอ่ะผมว่าผมว่าจะไม่ตายแล้วนะ ตายเยอะสุดเลย เสียดายเสียดายเสียดายอืม
Over. Time to die.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่มันเอามังกรเราไปเยอะมาก
An ally has been defeated.
อืม ถ้าไม่เอามังกรไปเยอะนะจะโอเคมาก อืม
I am a shadow. I'm here for you.
ตึ๊ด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  กันป้อมไว้เด้อกันป้อมไว้
It's over.
เอ้ยมันน่ะโอเคมากเจาเกาะมาแล้วเจาเกาะมาแล้ว รอซุ่มเลย มาดูสิ มันจะมาไหม อย่างนี้สวยดิ หิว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  เอาไปเลยตามไปเลย ผมจัดการเอง อือหือเรียบร้อย เฮ้ยทำไมเล่นโหดจังวะ บัตเนี่ยตัวบัตเนี่ยโหดจริงๆผมผมผมไม่อยากซื้อเลยอ่ะ บัตแรกฆ่าตายหมดเลย
I'm here for you.
ต้องต้องหลอกเขาหน่อยฝึกเล่นฝึกเล่น
Death, you never see it coming.
เอาให้มันหัวร้อนเล่นๆเฮ้ยทำไมเราเป็นคนเลวอย่างเงี้ยเลวมาก เฮ้ยไม่ยิงอย่างนี้ดิ เฮ้ย ตกใจตกใจ มีคนตกใจง่าย
I
เฮ้ยไม่อยู่ในป้อมดิ โอ้โหไม่อยู่ในป้อมดิ เออ เฮ้ยไม่ยิงเพื่อนดิ เออพี่ยิงว่ะ มันเกมเร็วอย่างนี้วะ แปดนาทีเองอะ
I am a shadow.
เฮ้ยไปไหนของมันอะ ในของมัน
My skills are on
Dark Slayer แล้วสิบสอง
It's over. Time to die. I am a blade.
จะเอาอะไรต่อดีวะเวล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 สิบสองเองอะ ดูดูดาบพี่ดีๆนะน้อง ดูดาบพี่ดีๆนะน้อง ดาบนี้จะทำลายน้องเอง แต่เสียดายผมตายเยอะ ถ้าผมไม่ตายเยอะ โอเคมาก เผลอไปตายครั้งแรก อืม ถ้าผมไม่ตายเยอะนะ
Just one knife?
โอ้ โห
I can't work like this.
มันปั๊บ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 เลย เฮ้ย ไม่ทำร้ายเพื่อนดิ
I'm here for you. I am I'm here for you.
อ้าว ฟันผิด โอ้ เสียดายจัง น่าจะสโลว์มันได้สักหน่อย คม คมดาบเราตก ของอีฉัน
I am a blade.
เฮ้ย ไม่ยิงดิ โอ้ย พี่ยิงว่ะ พี่ยิงว่ะ เอาฟันละ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยว สิบนาที สิบนาทีเนี่ยนะ อ้าว เรลลี่ได้ เอาเรลลี่ไม่ตาย เออ ผมตาย ผมบอกแล้วผมไม่ควรตายจริงๆอ่ะ เออ ที่เพิ่งคิวเองเหรอวะ น้อยจัง อืม จะเพิ่งคิวเหมือนกันด้วย เออ เขาไม่ตายไง เสียดาย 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 โอเคฮะ ก็สำหรับวันคลิปนี้ก็ไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันจ้า